ครับสวัสดีนะครับพี่โทษนะครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับครับ มนัสสารีวงศ์ครับ
จะชื่อพี่มานัทนะฮะวันนี้ก็ได้มาออกรถ กับกิจรุ่งโรจน์นะฮะ เป็นซิตี้นะครับ โทษนะครับพี่เห็นรถแล้วที่นี่รถเป็นไงบ้างครับพี่สวยถูกใจอะไรยังไงไหมฮะ
ก็ที่มาซื้อที่นี่ก็ได้ผ่านมาแล้วเห็นว่าเป็นโชว์รูมหรือเป็นจำหน่ายรถที่ได้มาตรฐานแล้วก็ดู
อ๋อ เป็นจุดที่จุดใหญ่อะศูนย์ใหญ่นะครับอ่าฮะ
แต่ ครับ มาตรฐานแล้วดูรถแต่ละรุ่นหรือรูปทรงเป็นที่ทันสมัยและ สวยงามฮะ
อ่าฮะ
ครับ
ครับผมอ่าฮะโทษนะครับอันนี้พี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกำแพงแสนเนี่ยก็เดิมก็ทำงานอยู่มหาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยครับ
อ๋อทำงานที่มหาลัยนะครับผมก็ได้ผ่านที่นี่บ่อยเหมือนกันนะฮะผ่านบ่อยเห็นโชว์รูมแล้วใหญ่โต
ครับ
นะฮะแล้วเข้ามาดูรถแล้วก็สวยถูกใจนะครับผมก็ออกไปก็ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับพี่นะครับขอครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับที่ ได้มอบรถดีๆให้ครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
นี่นะครับผมก็คันที่2นะครับพอดีขยับขึ้นมาบน ข้างบนนี้ด้วยกันนะครับก็ได้เลิกออกแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผม <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับผมแป๊บเดียวนะครับ ก็น่าจะ20กว่าอันได้นะครับผมรถสมมติวันเดียวรับรถพร้อมกัน20คันแล้วก็มีโบแดงนะครับผม เรียงพร้อมเลย20กว่าคันได้นะครับไม่ได้ให้นะครับแค่วางแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ โอเคครับผมลูกค้าก็ได้เลิกแล้วนะครับผม18นาทีผ่านไปมันก็6ครับนี่ ได้ออกแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ โชคดีร่ำรวยครับผม บ๊ายบายครับอีกหนึ่งคันนะครับบ๊ายบายอีกหนึ่งคัน